สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะที่รักบอนสีค่ะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักนะคะ แล้วก็มารับชมความสวยงามค่ะ ของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสี เดือนเมษายนนะคะ ซึ่งอยู่ในตับเดือนนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะบอนสีเมษายนนี้นะคะ จะเป็นบอนใบกลมนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบเขาจะกลมค่ะนะคะ จะมี สะดือที่เป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเม็ดสีแดงนะคะ แต้มนะคะสลับกับเม็ดสีขาวนะคะเพื่อนๆนะคะ คล้ายๆกับพริกกับเกลือนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เขาเป็นบอนสีของ ตับเดือนเมษายนนะคะ ก็คือจัดว่าอยู่ในตับ เดือนนะคะเพื่อนๆสำหรับบอนสี เมษายนนี้นะคะ ซึ่งใครที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ น่าเก็บน่าสะสมไว้นะคะ เพราะว่าเป็นบอนสีประจำเดือนเกิดของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะ แล้วก็เมื่อมีอายุ ที่มากขึ้นนะคะ มีหัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ใบของเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้นะคะ จะใหญ่แล้วก็จะเป็นบอนใบกลมค่ะ ใหญ่เลยเท่าฝ่ามือเราเลยนะคะ ถ้าเขามีอายุที่ โตเต็มวัยนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกของเขานะคะก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะเด่นก็อยู่ตรงจุดแต้มสีแดงนี่แหละค่ะ จะ เป็นจุดแต้มที่ใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าแต้มสีขาวนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ปลายใบก็จะมนกลมค่ะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับ บอนสีเดือนเมษายนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะลำต้นและก็ก้านใบนะคะ ก็จะออกเป็นสี น้ำตาลนะคะ เปลือกมังคุดค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไหนที่เป็น ใบเก่านะคะ ก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีจุดเสี้ยนสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็แล้วแต่ การโดนแสงของเขานะคะ แต่ส่วนมากแล้วลำต้นของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะออกเป็นสีอย่างนี้ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ มีจุดเสี้ยนเล็กๆค่ะ กระจายไปทั้งลำต้นเลยนะคะ ลักษณะหลังใบก็จะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ซึ่งเป็นบอนใบกลมที่มีความสวยงามนะคะ เพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ ใครที่ เกิดเดือนเมษายนนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้มี ปลูกเก็บสะสมนะคะ ประดับไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อเป็น สิริมงคลนะคะแล้วก็เป็นบอนสีประจำเดือนเกิดของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นบอนสี ไทยโบราณของเรานะคะเป็นบอนสีไทยแท้นะคะเพื่อนๆก็ค่อนข้างหายากนะคะ แต่ตอนนี้ก็ สามารถหาเก็บหาสะสมกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะว่า วงการบอนสีของเราก็ได้ทำการขยายพันธุ์และก็ทำจำนวนนะคะ ไว้ได้ให้เพื่อนๆที่รักบอนสีทุกคนนะคะได้มีโอกาสนะคะ ซื้อและก็เก็บสะสมกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อ หลายเดือนที่แล้วก็จะมีราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะสำหรับบอนสีเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีในตับเดือนนะคะที่ชื่อว่าบอนสี เดือนเมษายนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้นะคะแล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะติดตามรับชมนะคะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ